สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทำบาร์บีคิวคนไทยกับฝรั่ง ฝรั่งทำตั้งไฟอีก
หลังดังไฟอีกเหรอ
มีทานแล้วคนไทย
มีทานแล้ว
มีทานแล้ว
สวัสดีจ้าทุกคน หลังดังไฟอีกแล้วสั่น
อย่าตั้งไฟอีก
ติ๊งติ๊ง
เอ๊ะ
อากาศดีจ้าฮ้อนแฮง
เอ๊ะ คนไทยเก็บ ไว้นี่ไหม
เก็บไม่ออกฝรั่งใส่ไม้หลายโพด นี่สวนได้จ้ะเด้อ
อย่าอยู่อีกส่วน
อากาศฮ้อนฮ้อนจ้ะฮ้อนแห้งหลาย
แหนมาลมมาแห้งมาร้อนมารั่วอากาศเป็นไรมานี่
แต่ก็มีลมเนาะ ฮ้อนแต่ก็มีลมเนาะ
อย่า แต่ฝรั่งทิ้งเสื้อออก
ฝรั่งทิ้งเสื้อออกว่าสันทุกคน <laughs> ย่างไก่ ปีกไก่ ไส้กรอก ไส้กรอกฝรั่งเยอรมัน
ทุกคนวันนี้กินเล่นเล่น
<laughs> ย่างกินเล่นๆทุกคนมันนี่ว่าสันมันก็ไม่กินเล่นนะมันก็ลงพุงนะมันก็กินจริงๆอยู่นะ
อย่าแต่ผมไม่นั่งที่โต๊ะกิน ย่างปิ้งกินแพ้ดิ
ฝรั่งกินเล่นๆว่าสันมันก็ไม่เล่นนะกินจริงๆนั่นแหละ อันเมื่อวานนี่ฝนตกลิ้นๆน่ะจ้ะ
Ja, wir waren von Doc, jawohl.
มื้อนี้เพิ่นแดดซ้ำแดดฮ้อนซ้ำนะจ้ะ แต่ดีนะจ้ะมันมีลมจ้ะมันบ่อบอ้าวล่ะจ้ะ FC ถามว่าอันนี้ของโค้งอันที่ปิดพักนี่ซื้อมาแต่ไสคนไทยสั่งจากอินเทอร์เน็ตจ้า สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตจ้า แต่ว่ามันก็โดนแล้วเด้อจ้าอันนี้โดนแล้วจ้า ซื้ออันนี้ซื้อมากับ10 ปีแล้วจ้ามันโดนแห้งแล้วจ้า เอียง
Ja, จิตา
ควันนะ
Ja.
ควันไฟก็บอกสิ
ควันไฟไป
ควันไฟทำให้เจ็บตา
So, พอไหมคนไทยพอนี่
ใช้เวลานะย่างปีกไก่อ่ะใส่เยอะนิดหน่อยทาน
Jawohl.
มีเยอะไหมข้างใน
มี
ใส่อีก คนไทยปลูกผักคนอัน FC ถามแล้วจ้ะเนาะคนไทยปลูกผักว่าคือบ่ขายบ่ขายจ้า คนไทยปลูกไว้กินเองจ้า ยังบอกพริกอีหยังนี่เสียกับบ่ขายจ้าปลูกไว้กินเองจ้าเพราะว่าคนไทยบ่เคยซื้อพริกกินจักปีจ้าตั้งแต่ปลูกผักให้สวนมาน่ะจ้า มีพริกแห้งพริกป่นพริกดิบ แช่แข็งเก็บไว้เก็บกินตลอดจ้า พริกแห้งก็มีเอาไว้ตำส้มตำกินพริกป่นก็มีจ้า พริกดิบก็มีจ้าแช่แข็งไว้ถึงเสียจ้า
ตาเอตาเอตาเอ
<laughs> ฝรั่งจ้าเอ๋ควันไฟ สวนมันเป็นสวนของคนไทยหรอกจ้าคนไทยก็เคยตอบไปเทื่อนึงเนาะจ้าว่าสวนเช่าจ้า เช่าเขาจ้าปีละ200 ยูโร ค่าน้ำค่าไฟเอ้ยว่ามีไฟเบาไฟอีกแล้ว ค่าน้ำ กับค่าเช่ารวมๆมาแล้วก็ตกปีละ240ถึง50หรือ60แล้วแต่เขาใส่น้ำหน่อยหลายอะจ้า แล้วน้ำนะคนไทยใส่หลายอยู่แล้วคนไทยก็ตกปีละ250ตลอดจ้า เพราะว่าต้องใส่น้ำหดผักเนาะจ้าเวลาฝนบ่ตกน่ะ อันนี้เก็บน้ำไว้มันก็บ่พอจ้า คนไทยก็เลยเปิดน้ำใส่หลายเวลาหดผักมันก็เลยเสียน้ำหลายจ้า จ้าเอ๋ <laughs> โอชิดา อันนี้ก็คือบ้านสวนของคนไทยกับฝรั่งแล้วจ้ะ FC เพิ่นขอเบิงทัวเบิงในสวนของไทยคนไทยกับฝรั่งเนาะจ้ะนี่จ้ะ
อันนี้เป็นสวนของฝรั่งกับคนไทย
<laughs> อันนี้เป็นสวนของฝรั่งกับคนไทยว่าซั่น
นี่เป็นข้างล่าง ที่มียานิดเดียว
อันนี้จ้องไว้เป็นหญ้าจ้ะ จ้องไว้เป็นหญ้าเนาะ
ถึงวันถึงที่นี่
ถึงมอง อันต้นไม้บังอะไรจ้ะปลูกต้นไม้บัง
ข้างล่างอีก 1 เมตรข้างล่างอีก1 เมตร แต่ฝรั่งพิษแต่ฝรั่งพิษพิษพิษ มาให้ดูของกันไหน
แล้วฝรั่งถอดเสื้ออาบแดดย่านเขาเห็นนมมะ
Ja.
<laughs> ก็ฝรั่งก็เลยปิดนะ
พาคนไทยเก็บที่ลังเชอรี่ด้วย เป็นสีแดงแล้ว ตอนนกกิน
เนี่ยจ้าสวนคนไทยกับฝรั่ง แบบอังซี่ละจ้า อันมึงหันท้ายมึงหันไปข้างหลังแล้วจ้า อันนี้ไปข้างหน้าไปข้างหน้าปลูกผักจ้า นั่นกับพริกคนไทยปีนี้ผักจะเป็นอีหยังบ่ค่อยงามจ้ะ นี่กับมะเขือเทศ อันนี้ก็ กะหล่ำปีกะหล่ำปีงามๆจ้ะมึงเนี่ย ปิดไว้จ้ะใบงามๆ ขนาดใบขนาดปิดไว้นะจ้ะแมงก็ยังกิน อันนี้ก็ข้างหน้าจ้ะ
อันนี้ลมอันใหญ่กังพลัง
<laughs> มันอ่างลมมันอ่างลมมันอ่างโฮม อันนี้ก็ นี่แค่นี้จ้ะสวนคนไทยกับฝรั่ง อันคนไทยอัน FC ถามว่ามื้อใดสิไปเก็บเห็ดเห็ดมันยังบ่ออกจ้า
โอ้ใช้เวลาเฮ็ด อีก2 เดือน
จ้าฝรั่งบอกเห็ดยังบ่ออกจ้าอีก2 เดือนพุ่นละจ้า ต้องรอให้ฝนตกห่ำๆดินแฉะๆพุ่นละจ้า เห็ดจังสิออกจ้า ตอนนี้เห็ดยังบ่ออก ก็เลยไปเก็บบ่ได้จ้าไปก็คือสิมีแต่ปลาเปล่าๆล่ะจ้า <laughs>
คนไทย
อิหยัง
เก็บสลัดด้วยกินไหม
ฝรั่งอยากกินเหรอ
นี่
กินไหมกินกับหมูกับไส้กรอกกับขนมปัง
นี่นี่
ทำเป็นแซนด์วิชทำเป็นอันแฮมเบอร์เกอร์เอาไหม
บอ
เอาบอแล้วชวนทำไม
ดู
เอาสิตัดหนึ่งหัวมากินเล่นๆกับผักไอ้กับ ที่ปิ้งย่างนี่แหละ เอาอยู่ยะ
ได้กิน เด็ดไทยแล้วทุกคน
แดดหายแล้วฮะ
มาไปมาไปมาไปแต่เป็นเย็นเย็นสบาย
ฝรั่งบอกแดดไปมาไปมาแต่เป็นเย็นสบายว่าสัน จ้ามื้อนี้แดดแบบแดดฮ้อนอีหลีจ้าแต่ดีน่ะจะมีลมไงจ้า เอาไว้เห็ดออกก่อนจ้าแล้วสิไปเก็บเห็ดอยู่ เพราะว่าเห็ดที่แช่แข็งไว้ก็เหลือ2 ถุงสิเบิดละจ้า กินจ้าเห็ดที่ไปเก็บน่ะคนไทยกับฝรั่งเก็บมากินนั่นแหละจ้ามาแช่แข็งเก็บไว้กินหน้าหนาวอ่ะจ้า
Yeah.
เพราะว่าเยอรมันน่ะเขาให้เก็บเห็ดได้คนละ
2 กิโล
2 กิโลจ้าต่อคนหนึ่ง อย่างคนไทยไปกับฝรั่งเสียคนละตะกร้าคนไทยก็ได้คนละ2 กิโลจ้ารวมกันแล้วก็4 กิโลจ้า เพราะว่าเยอรมันเขาบ่ให้เก็บเห็ดหลายจ้ะ ให้เก็บคนละนะจ้ะคนละ2 กิโลจ้ะ
Jawohl, 2 กิโล
ไปสองคนก็ได้4 กิโลละจ้ะกลับมาทุกเทื่อละจ้ะ ครบ4 กิโลยามใดฝรั่งคนไทยก็กลับบ้านจ้ะ ถ้าหลายก็หันตำรวจเขาก็ดักดักแล้วเขาก็ปรับถ้าเขาบ่ปรับเขาก็ อะไรนะโยนเห็ดเราทิ้ง โยนเห็ดเขาทิ้งป่าน่ะจ้ะ
Voilàคุณใช้สตังค์
หรือบอจะเขาก็จ่ายเงินถูกปรับเหมือนค่าปรับอะจ้ะแล้วแต่
ผมมาดูที่บ้าน
ถ้าเขาเอาเห็ดมาบ้านเขาก็ปรับเขาอะจ้ะ เยอรมันเขาบ่ให้เก็บเห็ดหลายคือจากประเทศอื่นหรอกจ้ะ
เย็นเย็นลมลมสบายสบาย
ลมเย็นสบายๆอะ
อย่า
ฝรั่งหิวข้าวแล้วสิ
นี่เป็นบ่าย 2 โมงเย็น
บ่าย 2 โมงเย็นเนาะ
มาเที่ยงร้อนร้อนจะอบ
นั่นน่ะฝรั่งเกินฮ้อนคักร้อนร้อนเตาก็บอกฮ้อนฮ้อนสิ
ฮ้อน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 
<laughs> ฮ้อนฮ้อนเตาอบเนาะ
Ja.
เดินดูสวนก่อน
เดินดูสวนก่อนว่าซั่นฝรั่งพายางเบิ่งสวนจ้ะไปน้ำฝรั่งจ้ะปะ มันนี่พาทัวร์สวนนะจ้ะ
โอเคเวลามาแล้วกินสลัด
มันสลัดต้นใหญ่ล่ะ
มีทั่วสลัด
อันนี้ก็งามงาม
อันนี้โรตเบเตอร์รอก่อนกินหัวข้างล่างจะดิน
ภาษาเยอรมันกับ Rote Beete เนาะจ้ะเนาะ
แต่กินหัว
ภาษาไทยกับบีทูสเนาะจ้ะเนาะ
บีทรูทเนี่ย แต่ยังไม่เป็นสุก วันนี้เป็นอะไรนี่
อันที่คุ้มๆอยู่นี่กับพระคนไทยปลูกผักคะน้าใหม่จ้ะ
อย่า
คนไทยปลูกผักคะน้าอีกฝรั่ง
ทุกคนอันนี้เป็นหอมคนไทย
ทุกคนอันนี้เป็นหอมคนไทยหอมแดงจ้ะ
หอมแดงอย่าว่า
หอมแดงจ้ะนี่หอมแดง คุณกุหลาบคนไทยงามๆอยู่ข้างนอก
โอ้ไปที่นี่ส่วนเรา
นี่สวนเราเนาะ
ไปที่นู่นไปที่นู่น ไปที่นี่
<laughs> ฝรั่งอุแดดมาแล้ว
แดดมาแล้ว ส่วนกับฝรั่งของไทยเป็น430 kvadratmeter
จ้าสวนกับ430 กะรัตเมตรจ้ะ สวนของไทยกับฝรั่งใหญ่ก็มูอยู่นี่เลยจ้ะ
ส่วนใหญ่ขนาดนี้ก็ได้อะ
สวนใหญ่ขนาดนี้เอาฝรั่ง
โอ้จะมีเฮ็ดงานเยอะส่วน
ฝรั่งมีเฮ็ดงานเยอะๆ
แต่ตอนนี้ทำมานู่นไปนี่ทำมานี่ทำมานู่น
<laughs> ฝรั่งมีเฮ็ดงานเยอะๆจ้ะ
โอ้ก็ได้ ยากขนาดนี้
ยากขนาดนี้อีกแล้วทุกคนโอ้เปลี่ยนฉายาให้ขนาดนี้ละต่อไปเนี้ย <laughs>
ไปก่อน
ไปดูไฟคุณอ่ะดังไฟติดไหม
โอ้ยอะติดแล้ว
ติดแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลฝรั่ง <laughs> หัวเราะหัวเราะอันนี้เป็นข้างนอกก็จ้ะข้างนอกถนน ข้างนอกถนน ตอนนี้กับป้าดอกไม้ของคนไทยอะจ้ะข้างในกับบ้านสวนของจ้ะบ้านสวนบ้านสวนนี่เฮ็ดเองจ้ะ บ้านสวนนี่เขาต้องเฮ็ดเองเสียเงินเองจ่ายเองจ้ะ ยังเขาเช่าสวนเขานี่เขาต้องมีเงินวางมัดจำให้เขาจ้ะพอเขาวางมัดจำให้เขา แล้วเขาก็เฮ็ดปลูกต้นไม้เฮ็ดสวนเขางามๆแล้วเวลาเขาให้สวนกลับนี่เงินมัดจำที่เขาจ่ายไปเนี่ย อันเขาอย่างสมมุติว่าเขาจ่ายไป 2,000 แม่นบ่จ้ะ 2,000 ยูโร เวลาเขาให้สวนกลับบางสิจ้ะสวนเขางามสวนเขาสะอาด มีต้นไม้ผลไม้หลาย เขาก็จะขึ้นจาก 2,500 เป็น 3,000 ให้เขาสิล่ะจ้ะเขาก็ได้กำไร 1,000 สินะจ้ะ เขาก็ได้กำไร1,000ยูโรสินะจ้ะ
แต่บ้านเป็นสวยบ้านเป็นขี้เหร่แต่คุณลองสลับ
คุณต้องเฮ็ดสวนคุณให้สวย ให้บ้านคุณสวยงาม ให้สะอาด หูสะอาดตาบ่สกปรกอ่ะจ้ะมีต้นไม้ดอกไม้ให้งามๆอ่ะจ้ะเวลาเข้ามาเบิ่งสวนคุณเวลาคุณให้กลับจังซี่นะจ้ะ คุณก็จะได้เงิน เพิ่มขึ้นนะสินะจ้ะ ทางคนไทยจ่ายมัดจำไปแล้ว2,000แล้วคนไทยให้สวนกลับสวนคนไทยกี่ให้ธรรมดาแบบอันเก่าคนไทยก็ได้แค่2,000ยูโรกลับมาคือเก่าแค่นี้เองจ้ะ ถ้าคนไทยเฮ็ดงามเฮ็ดบ้านงามปลูกต้นไม้ผลไม้หลายเสียคนไทยก็ได้เพิ่มขึ้นมา1,100หรือว่า500สิแล้วแต่จ้ะ หรือว่า1,500สินะจ้ะคนไทยก็ได้เงินคืนมากลายเป็น3,500หรือว่า4,000แล้วแต่เฮาเฮ็ดสวนเฮางามนะจ้ะ เฮาก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกสินะจ้ะมันเป็นจังซี่จ้ะชาวสวนน่ะ
แต่คนไทยไม่ปลูกอะไรสตั้งลง
ถ้าสวนเฮาเฮ็ดบ่งามบ่ปลูกผักเฮ็ดปลูกผักบ่ดีบ่มีผลไม้ให้เขาเสียเงินที่คุณจ่ายไปมัดจำไว้2,000ยูโรเนี่ยเขาก็สิลดลง500หรือว่า1,100ก็เหลือ1,000เดียวสินะจ้ะคุณก็เลยเสียเงินเอาสินะจ้ะ
Ja.
มันก็บ่คุ้มกันนะจ้ะเขาต้องเฮ็ดสวนเขาให้งามให้น่าอยู่ ยามเขาให้สวนเขากลับจังซี้เขาก็สิได้สวนเขาแบบ งามๆแล้วเขาก็ได้เงินค่ามัดจำเพิ่มจาก2,000ยูโรกลายเป็น3,000ยูโร4,000ยูโรแล้วแต่สวนคุณงามดีปานใดสะอาดจังใดสินะจ้ะ แต่คนไทยอยู่เนาะจ้ะเนาะทางอื่นนี่คนไทยบ่รู้เด้อจ้ะ แต่ว่าสวนตรงนี้ที่คนไทยอยู่เป็นแบบซี่จ้ะกฎของเขาจ้ะ เป็นกฎของเขา ไฟคุณติดแล้วเหรอ
Ja, ติดแล้วไฟ
บ้านหลังนี้ ฝรั่งสร้าง กับหมู่เราอะจ้ะซอยกันสร้างอะจ้ะก็เบิดไปประมาณ3,000กว่ายูโรเกือบ4,000ยูโรอะจ้ะ
3,000 3,000 4,000 jawohl.
3,000กว่าเกือบ4,000เนาะ หมู่ของฝรั่งเข้ามาซอยเฮ็ดจ้ะ มาซอยเฮ็ดบ้านหลังเนี่ยจ้ะ
ทำเอง กับเพื่อน
ฝรั่งเฮ็ดเองกับหมู่จ้ะ นี่ฝรั่งเฮ็ดเองได้จ้ะฝรั่งเก่งได้จ้ะเฮ็ดบ้านหลังนี้เขาเอง หมู่มาซอยจ้ะหมู่เฮ็ดงานสนามบินนำกันจ้ะมาซอยเราเฮ็ด อันนี้ก็ข้างหน้าบ้านนะจ้ะข้างหน้าบ้าน ข้างในก็เป็นห้องแบบธรรมดาจ้ะห้องธรรมดา เพราะว่ามันบ่มีไฟพร้อมจ้ะข้างในบ้านสวนจะมืดมืดนะจ้ะมันแนมบ่เห็นดอกจ้ะมืดขนาดฝรั่งอยู่ข้างในยังแนมบ่เห็นเลยจ้ะมันมืด
<laughs>
เพราะว่ามันบ่มีไฟจ้ะ ฝรั่งกับคนไทยว่าสิซื้อไอ้ แผงอันโซลาร์เซลล์นั่นน่ะจ้ะมาติด
ซื้อไฟแดด
มันอันเครื่องหม้อมันแพงอะจ้ะก็เลยบ่ทันละกล้าซื้อบ่ทันละตัดสินใจสิซื้อจ้ะ มันแพงโพดก็เลยคิดซะก่อน คิดโดนโดนแล้วจ้ะคิด <laughs> ว่า10 ปีกว่าละ <laughs> ฝรั่งอยากได้อยู่จ้ะแต่คนไทยตัดสินใจบ่ได้จ้ะ คนไทยเสียดายเงินจ้ะ เงินตั้งว่า400ยูโรเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นถูกๆ คนไทยก็เก็บได้ตั้งว่าหลายเด้อจ้ะเก็บได้ซะก่อนจ้ะจ่ายไปตั้ง400ยูโรเสียดายเงินนะจ้ะบ่อยากจ่าย400นี่คือจ่ายไอ้นั่นหม้อไฟ แล้วมาจ่ายที่ข้างบนอีกแผงโซลาร์เซลล์อีก
Batteri ใส่
เออ
โอ้โหมาดูกี่บาท
เก็บ700-800 เอโรนั่นแหละ แพงเสียดายเงิน หม้ออย่างเดียวกับแพงละจ้ะแถมมาซื้อแผงอัน แผงไฟแดดอีกแผงอัน อะไรนะเขาเอิ้นหยังเกาะโซลาร์เซลล์อหย่างนั้นนะจ้ะเอิ้นมาถือคือกันจ้ะ มันก็แพงนะจ้ะรวมๆแล้วก็800ยูโรแล้วเกือบพันนั่นนะจ้ะบ่เสียดายเงินจ้ะบ่กล้าซื้อหรอก คิดซะก่อนคิดแล้วคิดอีกจ้ะ